สวัสดีค่ะ อาจารย์ Yuwadee นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการนำภาพที่อยู่บน Google มาใช้ฟรีนะคะ และก็ถูกต้องด้วยไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะอ้าวเราจะทำยังไงนะคะ สมมุติว่าวันนี้เราต้องการจะหาภาพที่เกี่ยวข้องกับยางมะตอยนะคะ เราก็มาที่เว็บไซต์ของ Google แล้วเราก็ search คำว่ายางมะตอยนะ ทีนี้เราก็ไปที่ค้นรูปนะคะ มันก็จะมีภาพเกี่ยวกับยางมะตอยขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ แต่ภาพในนี้นะคะ บางภาพจะติดลิขสิทธิ์อยู่ เราไม่สามารถนำมาใช้งานได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาที่เครื่องมือค่ะ แล้วเราก็คลิกเข้าไปที่เครื่องมือนะคะ จะขึ้นขึ้นแถบตรงนี้ขึ้นมาให้เราเลือกที่สิทธิ์ในการใช้งานนะคะ ตอนนี้ลูกศรมันติ๊กอยู่ที่ทั้งหมดนะคะ ให้เราเลือกอันดับตรงกลางนะคะ ก็คือสัญญาอนุญาต Creative Commons ให้คลิกเข้าไปตรงนี้นะคะอ่าตอนนี้เห็นไหมคะ แถบตรงนี้จะกลายเป็นสัญญาอนุญาต Creative Commons เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือภาพที่อยู่ต่อไปนี้นะคะ สามารถนำไปใช้ฟรีได้นะคะ ถ้าเราคลิกเข้าไปเราก็จะสามารถดาวน์โหลดภาพขึ้นมาได้เลยนะคะอ่าเราลองเลือกมาสักภาพสมมติว่าเราอยากได้ภาพนี้อ่านะคะอ่าเขาก็จะโหลดภาพขึ้นมาให้เรานะคะ เห็นไหมคะ ฟรีสำหรับใช้งานส่วนตัวและเชิงพาณิชย์นะคะ ไม่ต้องระบุที่มานะคะ อันนี้เขาจะเขียนไว้เลยนะคะ เราอยากได้ภาพขนาดไซส์ไหนเราก็โหลดเอานะคะ สมมติเราจะเราอยากได้ภาพขนาดนี้เราก็โหลดดาวน์โหลดนะคะเครื่องมันก็จะดาวน์โหลดภาพมาเก็บไว้ที่เครื่องเรานะคะ แล้วเอาไปใช้งานได้นะคะ แต่ก็มีบางกรณีเหมือนกัน เช่น ภาพนี้นะคะ ถ้าเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมา มันบอกว่าจริงๆภาพนี้สามารถใช้ฟรีในเชิงพาณิชย์ได้นะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าเพื่อเป็นการให้ให้ให้ขอบคุณกล่าวขอบคุณแก่ศิลปิน เราก็อาจจะต้องเอ่อใช้คัดลอกคำนี้ไปไว้ที่ภาพนะคะแต่จริงๆเขาก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ แต่เราถ้าเราอยากจะสนับสนุนศิลปินเราก็คลิกไอก็ใช้ตรงนี้ใต้ภาพนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณศิลปินนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ